สวัสดีจ้าเพื่อนๆญาติธรรม วันนี้เรามาดูการขึ้น ช่อแม่บายศรีติดพานบายศรีองค์ อ่าปากชามองค์ปฐมบรมครูนะคะหรือ อ่าเป็นบายศรี องค์ครูต้นๆอันนี้เราติดแม่เก้าก่อนนะคะติดสามสามช่อสามมุม ติดสามช่อสามมุมนะคะ เป็นแม่เก้าก่อน อันนี้เป็นพานองค์ครูต้นๆปากชามองค์ปฐม ติดแม่เก้าเป็นช่อ อันนี้ติดขึ้นอย่างเดียวนะคะติดเป็นช่อขึ้นอย่างเดียว อ่า ติดสามช่อสามมุมนะคะเสร็จแล้วเราก็ค่อยติด อ่าค่อยติดกลีบแมงดาหรือจะทำเป็นตัวแซมแม่บายศรีก็ได้นะคะอันนี้ อ่าประ อ่า แล้วก็ประดับดอกไม้ก็ได้ประดับเป็นดอกไม้ ดอกอะไรอันนี้เรียกว่าองค์บายศรี อ่า เพื่อรำลึกหาบูชาครูอันนี้เป็นองค์ครูนะคะองค์ครูต้นๆอ่า ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนู่นแหละค่ะอ่าไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นองค์ใดองค์หนึ่งไม่จำเพาะว่าเป็นเทพเทวดาหรือ หรือว่ามนุษย์หรือว่า อ่าองค์อริยะหรือว่าบุคคล บุคคลผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐผู้เลิศถือประพฤติปฏิบัตินี่นะคะ อันนี้เป็นบายศรีปากชามองค์ปฐม ไหว้สาบูชาครูรำลึกหาบูชาครูเป็นบายศรีปากชาม ปากชามองค์ปฐมองค์ครูต้นๆนะคะ กลีบแมงดาสามกลีบนะคะ ปัก ดอกไม้แซมดอกไม้ตกแต่งดอกไม้ค่ะตกแต่งดอกไม้สดก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนี้บายศรีปากชาม องค์ครู อันนี้เป็นเป็นคู่พานแรกนะคะเราติดเป็นแม่เก้าก็ได้ แม่เก้าก็ได้แม่เจ็ดก็ได้นะคะอันนี้ใช้แม่เก้าค่ะ อ่า ใช้แม่เก้าทั้งหมดอ่า บางคนจะทำแค่แม่เจ็ดก็ได้นะคะติดเป็นแม่เจ็ดก็ได้เป็นคู่แม่เจ็ดแม่เก้าก็ได้นะคะทำเป็นคู่ก็ได้อันนี้ทำพานเดียวค่ะเป็นพานแรก อืม เป็นคู่แรก คู่แรกแต่อันนี้จะทำให้ดูแค่พานเดียวคือแม่เก้า ติดในในลักษณะนี้นะคะติดในลักษณะนี้ อันนี้ผ่านครู รำลึกหาบูชาครู องค์ครูปากชาม บายศรีปากชามค่ะ อ่า ทำบายศรีชั้นปากชามชั้นเดียว อันนี้เสร็จแล้วอันนี้ก็อันนี้เป็นพานคู่ที่สองนะคะแต่ว่าเราเอามาทำให้ดูคู่ละพาน คู่ละพานอันนี้จะทำเป็นลักษณะอ่าองค์วิสุทธิเทพเป็นบายศรีองค์วิสุทธิเทพ วิสุทธิเทพ อ่า วิสุทธิเทพบริสุทธิธรรมพานปากชามเมื่อกี้นี่ที่ให้ดูเป็นบายศรีองค์บริสุทธิคุณนะคะ อันนี้เป็นวิสุทธิเทพ วิสุทธิเทพบริสุทธิธรรม อ่าเป็นบายศรีใช้อ่าใช้สองแม่นะคะพานอย่างนี้ใช้สองแม่ อ่าจะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นแม่เจ็ด แม่เจ็ดแม่เก้า แม่เจ็ดกับแม่เก้า อ่าอีกพานหนึ่งก็จะเป็นแม่เก้ากับแม่สิบสองอันนี้เราทำให้ดูแม่เจ็ดกับแม่เก้านะคะ อ่า อันนี้เป็นคู่ที่สองนะคะ คู่ที่สองแต่ทำให้ดูพานเดียว อ่าทำให้ดูพานเดียว เป็นลักษณะ อ่า แม่ละสามช่อ แม่เจ็ดกับแม่เก้าติดในลักษณะนี้ ติดเป็นบายศรีองค์วิสุทธิเทพ อ่าบริสุทธิธรรม อันนี้เป็นพานคู่ที่สองนะคะคู่ที่สองแต่เราทำให้ดูแค่พานเดียว เราไม่ทำเป็นพานสองคู่เราทำให้ไออ่าเราทำแค่ ไอ้คู่ละพานอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าเป็นคู่กัน อ่า แล้วก็ทำเป็น พานธูปพานเทียนพานธูปพานเทียนแล้วก็ทำเป็นขันห้าขันแปดเรานั่นแหละค่ะ อืมพานขันห้าขันแปด ติดติดพานขันห้าก็คือใช้แม่ห้านั่นแหละค่ะแม่ห้า แม่ห้าห้าช่อ อ่าถ้าเป็นขันแปดก็คือขันแปดก็คือตัวนิ้วบายศรีแปดตัว นิ้วบายศรีแปดตัวแล้วใช้แปดช่อนั่นแหละค่ะอ่าติดเป็นพานธูปพานเทียน ในลักษณะนี้อันนี้เป็นคู่ที่สามนะคะใช้เป็นคู่ที่สามเอ่อเพื่อรำลึกหาบูชาครูอันนี้เรียกว่าอ่าไหว้ ไหว้รำลึกหาครูบูชาครูบาอาจารย์เราบายศรีองค์ครูจะเป็นในลักษณะนั้นค่ะอ่าลักษณะ แบบนี้ เรียกว่าบายศรี สามคู่นั่นแหละที่เรียกว่าบายศรีสามคู่ไว้รำลึกหาบูชาครู อ่าตามลักษณะ
ถูกใจชอบใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
บายศรีเทวนาคา ศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา